สวัสดีค่ะทุกคนกลับกับคลิป Random Message สำหรับคนเกิดเดือนธันวาคมนะคะ อ่า ไหนมาดูซิว่า พรสำหรับข้อความดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดเดือนธันวาคมเป็นยังไงบ้างอ่ะอันนี้เป็นคลิปแบบว่า Random Message นะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมโดยรวมเนาะไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ มาน้อมรับพลังงานดีๆกันได้เลยนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างไหนดูซิอืม โอ้ my god มีใครสักคนหนึ่งนะคะสำหรับคนเกิดเดือนธันวาคมเรารู้สึกว่าเดือนจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างหวานชื่นสำหรับคนในหลาย ๆ เรื่องเนาะอาจจะด้วยเพราะว่าใกล้จะส่งท้ายปีด้วย และก็จะได้รับสิ่งดีๆ กลับมา ซึ่งเรามองว่าหนึ่งเลยอะค่ะ ที่ชัดเจนเลยคือถ้าเกิดใครบางคนกำลังรอในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของความสัมพันธ์เอ่ยหรือ energy ในเรื่องของเอ่อคนที่รู้สึกว่าอยากจะสร้าง เอ่อบรรยากาศเนาะความใกล้ชิดหรือความแบบเย้ายวนอะไรอะเรารู้สึกว่าเดือนนี้สำหรับคนเกิดเดือนธันวาคมอะเด่นๆเลยจะเป็นในเรื่องของความรัก อ่า แล้วก็ใดๆก็แล้วแต่เรามองว่าในช่วงก่อนส่งท้ายปีนะคะ ก็คือช่วงประมาณแบบ ใกล้ๆจะแบบคริสต์มาสหรืออะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่น มันมีความ แนบนวลอะไรบางอย่าง และที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่าใครที่กำลังรอในเรื่องของการกลับมา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะคะ เราบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ คุณจะ เจอผู้คนเยอะมาก และมีโอกาสจะได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนับว่าเป็นเดือนที่ดี แล้วก็เป็นข้อความ message สำหรับคนเกิดเดือนธันวาคมนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Random Message สำหรับคนเกิดทั้ง สิบสอง เดือนนะคะยังไงก็ขอ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดคนเกิดเดือนธันวาคมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ